สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jakkapun Channel นะครับวันนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับ หลังจากคลิปที่ผมได้ทำการซ่อมรถในคลิปที่แล้วนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะพามา ซ่อมรถต่อนะครับเนื่องจาก คลิปที่แล้วเนี่ยที่ผมเปลี่ยนวาล์วน้ำซิ่งไปเนี่ยนะครับ แล้วแก้อาการลดความร้อนขึ้นแต่ผลปรากฏว่ายังไม่หายนะครับ รถยังมีอาการความร้อนขึ้นอยู่นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาทำการเปลี่ยนน้ำยาฟรีปั้มนะครับ ฟรีปั้มก็คือพัดลมที่อยู่หน้าเครื่องยนต์ของรถ ที่มีเครื่องดีเซลนะครับทุกรุ่นเลยนะครับ ที่เป็นรถขับเคลื่อนล้อหลังนะครับจะมีพัดลมฟรีปั้มอยู่หน้าเครื่องนะครับ พัดลมฟรีปั้มเนี่ยก็จะมีหน้าที่ในการระบายความร้อนของเครื่องยนต์นะครับโดยระบายความร้อนเนี่ยออกจากหม้อน้ำนะครับ ครับผมนี่ก็จะเป็น น้ำยาฟรีปั้มที่ผมจะใช้ในวันนี้นะครับ เป็นน้ำยาฟรีปั้มของ ตีเพชรอีซูซุนะครับ ครับผมสำหรับขั้นตอนในการเปลี่ยนน้ำยาฟรีปั้มนะครับผมก็จะทำการอถอดน็อต ถังพักน้ำตรงนี้ออกนะครับตรงนี้ผมจะยกออกเลยนะครับ ถังพักน้ำของหม้อน้ำนะครับเสร็จแล้วนะครับผมก็จะทำการถอดสายหม้อน้ำนะครับ อถอดสายหม้อน้ำตรงนี้นะครับ อถอดออกหมดเลยนะครับที่เป็นท่อนสีน้ำเงินเนี่ยครับ เสร็จแล้วนะครับผมก็จะทำการ อถอดไอตัว บังบังลมนะครับตัวนี้นะครับ ตัวที่บังลมให้ลมเนี่ยเป่าไปหาเครื่องนะครับผมก็จะทำการ ถอดตัวนี้นะครับ โดยเราจะทำการถอดสองอย่างนี้ก่อนนะครับคือหม้อพักน้ำแล้วก็สายหม้อน้ำก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ครับผมตรงถังพักน้ำหม้อน้ำนะครับผมจะใช้ ประแจเบอร์สิบนะครับขันออกนะครับ ตรงถังพักน้ำนะครับ ก็ใจเย็นๆนะครับชิ้นส่วนพวกนี้เป็นพลาสติกนะครับอาจจะมีอาการแตกหักได้นะครับถ้าเราใจร้อนนะครับ ต่อมาผมจะถอดสายหม้อน้ำนะครับ ตัวนี้ใช้น็อตเบอร์แปดนะครับ นะตอนนี้นะครับผมถอดถังพักน้ำออกมาแล้วนะครับแล้วก็สายหม้อน้ำนะครับถอดออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาเราจะทำการถอด ตัว ปิด พัดลมนะครับผมก็เรียกไม่ถูกนะครับตัวดำๆนี้นะครับ จะมีน็อตอยู่หนึ่งตัวนะครับคือตรงนี้นะครับ ที่เหลือก็จะเป็นคลิปล็อกนะครับ เดี๋ยวเรามาลองทำกันเลยนะครับ คลิปล็อกจะมีอยู่สอง สองตัวนะครับคือตัวนี้นะครับฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวานะครับ เราใช้มือดันได้เลยนะครับเสร็จแล้วเราก็จะถอดไอตัวครอบพัดลมตัวนี้ออกมาได้เลยนะครับ เสร็จแล้ว ข้างล่างนะครับก็จะมีชิ้นส่วนการแยกชิ้นนะครับเราต้องแยกครึ่งบนกับครึ่งล่างออกจากกันนะครับ ครับผมตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการถอดตัวบังลมออกมาแล้วนะครับ อ่าเราก็จะเห็นแผงหม้อน้ำเต็มๆแผงแบบนี้เลยนะครับ อ่าแล้วก็จะมี ตัวพัดลมฟรีปั้มนะครับ อ่าตัวบังลมนะครับก็ถอดค่อนข้าง ที่จะยากนิดนึงนะครับจะมีอยู่สองชิ้นนะครับประกบกันนะครับก็คือชิ้นล่างนะครับ อ่าแล้วก็ชิ้นบนนะครับเราต้องทำการถอด ทั้งสองชิ้นออกจากกันนะครับเราถึงจะยกตัวบังลมออกจาก หม้อน้ำได้นะครับ วิธีการในการถอดพัดลมฟรีปั้มนะครับก็จะมีน็อตตัวเมียอยู่ทั้งหมด อ่าสี่ตัวนะครับเห็นไหมครับ อ่าเราจะต้องใช้น็อต ประแจเบอร์สิบนะครับขันสี่ตัวนี้ออกนะครับเราถึงจะ ถอดตัวฟรีปั้มออกมาได้นะครับ ครับผมตอนนี้นะครับผมได้ทำการ ถอดน็อตตัวเมียทั้งสี่ตัวออกแล้วนะครับผมก็จะทำการ ยกพัดลมฟรีปั้มออกมาเลยนะครับ อ่าออกมาแล้วนะครับอ่าจะอยู่ในลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ต่อมานะครับผมก็จะทำการถอดน็อตอ่าทั้งสี่ตัวนี้ออกนะครับเพื่อที่จะเอา ตัวใบพัดนะครับออกจากตัวฟรีปั้มนะครับจะมีน็อตอยู่สี่ตัวนะครับ ครับผมเมื่อผมได้ทำการ ถอดตัวใบพัดออกนะครับเราก็จะเห็นใน ตัวฟรีปั้มนะครับเป็น แบบนี้นะครับ ในศัพท์ช่างผมก็ไม่ทราบนะครับว่าเขาเรียกว่าอะไรนะครับ ผมเป็นเพียง user นะครับผู้ใช้งานเฉยๆนะครับ ต่อมานะครับผมก็จะทำการคลายน็อตมันจะมีน็อตแฉกนะครับอยู่ทั้งหมดสี่ตัวนะครับ จะมีน็อตอยู่สี่ตัวนะครับ อันนี้ต้อง ใช้แรงค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับเพราะว่าน็อตค่อนข้างที่จะแน่นแล้วก็ต้องใช้ ไขควงที่มีขนาดใหญ่นะครับ ไขควงเล็กเนี่ยก็ออกเหมือนกันนะครับแต่ว่าอาจจะต้องใช้ค้อนช่วยนะครับ เสร็จแล้วก็แกะออกมาเลยนะครับ ตรงนี้ผมเคยถอดมาครั้งที่แล้วนะครับผมจะทำ mark ไว้นะครับ เพื่อเวลาประกอบที่ ครั้งต่อไปเราจะได้ทำง่ายนะครับอันนี้คือผม ได้ทำ mark สีน้ำเงินตรงนี้ไปแล้วนะครับ ก็จะจะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับถอดออกมาแล้ว นะครับต่อไปผมก็จะทำการ เติมเติมน้ำยาเข้าไปนะครับ ครับผม ที่ผมทำการเติมน้ำยาฟรีปั้มนะครับก็เพราะว่านะครับ ครั้งที่แล้วเนี่ยนะครับคือ ผมได้ เอาน้ำยาฟรีปั้มออกนะครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ย รถมันมีอาการ เครื่องหอนนะครับคือฟรีปั้มมันดังนะครับ แล้วผมก็เอาน้ำยาฟรีปั้มออกนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าผมเอาน้ำยาฟรีปั้มเนี่ยออกเยอะเกินไปนะครับเลยทำให้ ตัวฟรีปั้มเนี่ยครับไม่มีอ่ามันไม่มีแรงหนืดนะครับ เลยพัดลมเนี่ยหมุนเบานะครับทำให้ระบายความร้อนได้ไม่ทันนะครับ อ่าก็เป็นแบบ คล้ายๆกับ เหมือนกาวร้อนเลยนะครับ อ่าผมเติมไป ประมาณนี้ก่อนนะครับผมจะลองประกอบกับ ครับผมสำหรับวิธีในการใส่นะครับก็เหมือนเดิมเลยนะครับที่เราถอดออกมาเลยนะครับ สำหรับตัวฟรีปั้มเนี่ยนะครับก็จะมีน็อตอยู่สี่ตัวนะครับน็อตตัวเมียนะครับ เราก็ขันแค่ อพอตึงมือก็พอนะครับ ต่อมาเราก็จะใส่ตัวบังบังลมนะครับตัวนี้นะครับเข้าไปนะครับ เมื่อใส่ตัวบังลมเสร็จเราก็จะ ใส่สายหม้อน้ำกลับเข้าที่เดิมนะครับแล้วเราก็ทำการ ไล่น้ำนะครับเข้าไปในหม้อน้ำนะครับก็ ลองสตาร์ททิ้งไว้สักประมาณสิบห้านาทีนะครับให้เครื่องร้อนนะครับ แล้วก็ดับเครื่องนะครับมาดูพัดลมว่าการทำงานเป็นยังไงนะครับแล้วก็ลองเอามือหมุนนะครับว่ามันมีความหนืดขึ้นหรือเปล่านะครับหลังจากที่เรา สตาร์ทเครื่องทิ้งไว้นะครับ ครับผมตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆลงไปนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นถังพักน้ำนะครับหรือว่าตัวบังลมตัวนี้นะครับ สายหม้อน้ำนะครับ ประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับต่อมา ผมก็จะทำการเติมน้ำลงไปในหม้อน้ำนะครับ ก็คอยเติมน้ำเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าตอนเราถอดสายน้ำหม้อน้ำเนี่ยก็น้ำออกค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ แล้วก็ดูการทำงานของพัดลมนะครับ อ่ะ ตอนนี้นะครับผมรู้สึกว่าพัดลมเนี่ยจะหมุนแรงขึ้นกว่าเดิมมากเลยนะครับ แต่ยังไม่ได้ทดสอบนะครับว่าตอนเครื่องร้อนเนี่ยพัดลมจะยังหมุนแรงแบบนี้หรือเปล่านะครับ
ครับผมหลังจากที่ได้ทำการ เปลี่ยนน้ำยาฟรีปั้มนะครับอันนี้ก็คือ ขับขี่ด้วยความเร็วที่ประมาณแปดสิบนะครับอุณหภูมิ ความร้อนของเครื่องยนต์อยู่ที่ขีด ปกตินะครับ อันนี้อุณหภูมิหม้อน้ำนะครับ อี ที ซี นะครับก็จะอยู่ที่ ประมาณ เจ็ดสิบเก้าถึงแปดสิบ นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเร่งสักหนึ่งร้อยนะครับ ในความเร็วที่ใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับ ประมาณหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ที่หนึ่งร้อยนะครับ ที่หนึ่งร้อยก็ยังอยู่ที่ประมาณ แปดสิบเหมือนเดิมนะครับ ก็ถือว่า ไม่ขึ้นเหมือนแต่ก่อนนะครับที่เวลาเร่งความเร็วเนี่ยความร้อนก็จะขึ้น ตามเท้าของเราเลยนะครับ อันนี้ก็ดีขึ้นมา ในระดับหนึ่งนะครับ
ครับผมจากการที่ผมได้ลองใช้งานดูสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ซึ่งผลปรากฏว่านะครับ หลังจากที่เติมน้ำยาฟรีปั้มเข้าไปนะครับพัดลมก็ ทำงาน หมุนแรงขึ้นนะครับ ระบายความร้อนได้ดีขึ้นนะครับ ถือว่า เป็นงบที่ประหยัดนะครับไม่ต้องเสียเงินเยอะ ไม่ต้องซื้อใหม่นะครับ ครับผมผมก็จะมาสรุปให้ฟังนะครับเกี่ยวกับ คลิปการเติมน้ำยาฟรีปั้มคลิปนี้นะครับ สำหรับคนใช้งานนะครับหรือ user นะครับการเติมน้ำยาฟรีปั้มเนี่ย ค่อนข้างที่จะมีความยุ่งยากนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยที่ผมเติมเนี่ย ถ้าเราเติมในปริมาณที่มากเกินไปทำให้พัดลมเนี่ยมันหอนนะครับ มีเสียงดังขณะที่เราวิ่งนะครับ ส่วนถ้าเราเติมน้อยเกินไปเนี่ยนะครับก็จะทำให้ พัดลมเนี่ยหมุนเบานะครับ ต่อมานะครับผมจะมาพูดถึงข้อเสียของพัดลมฟรีปั้มนะครับพัดลมฟรีปั้มข้อเสียก็คือขณะที่เราใช้ความเร็วสูงหรือรอบเครื่องที่สูงนะครับพัดลมเนี่ย จะฟรีทิ้งหมดเลยนะครับจะไม่หมุนเร็วตามรอบเครื่องยนต์นะครับ ซึ่งเวลาที่เราใช้รอบเครื่องสูงหรือความเร็วสูงนะครับ ความร้อนก็จะเพิ่มสูงขึ้นมาตามด้วยนะครับแต่พัดลมกลับ หมุนช้าลงนะครับ ผมคิดว่าเป็นข้อเสียของพัดลมฟรีปั้มนะครับ ครับผมผมจึงคิดว่าการที่จะติดพัดลมไฟฟ้าเข้าไปเนี่ย จะเป็นการระบายความร้อนได้ดีกว่าพัดลมฟรีปั้มนะครับ เดี๋ยวจะเป็น คลิปต่อไปนะครับผมจะพา ติดพัดลมไฟฟ้านะครับ ผมคิดว่า น่าจะระบายความร้อนได้ดีกว่าฟรีปั้มนะครับเพราะว่ามันทำงานตามอุณหภูมิโดยตรงเลยนะครับมีเซ็นเซอร์จับนะครับ ครับผมผมก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับที่เข้ามารับชม จนจบคลิปนะครับสุดท้ายนี้นะครับผมก็ขอ ฝากช่องของผมไว้นะครับ Jakkapun Channel นะครับฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อที่จะให้ผมเนี่ยมีกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบลงไปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ